ลูกสองซ้ายลูกสองซ้าย อย่าเป็นฮีโร่เปล่า ไม่ ไม่ให้กู
สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกวิดีโอหนึ่งที่สนาม At One Airsoft Field สนาม ซี คิว บี ย่านบางปูสมุทรปราการ สำหรับสายแว่น ไอเทมเด็ดวันนี้ Pyramex Capture เหมาะสำหรับคนใส่แว่นกันกระแทก ชิลๆสบายไม่มีปัญหา ปัญหาเดียวคือราคามันแค่ สามร้อยห้าสิบ ของมันโคตรดีคุ้มราคา
ฟานแพ้แน่นอน
สามสองหนึ่ง
เอาไป
สามสองหนึ่ง แหมพี่เลิฟไก่ไหม
ได้ชนะสอง ไปไปไป
มันอะ <laughs> มันอะ
โอโอเค
ครับ เคลียร์เคลียร์ เกือบเก็บเพื่อนผมแล้ว จ้าเอ๋ โอเคโอเค มีไหม ห้องแดงใช่ปะ โอเคโผล่เลยโผล่เลย ตาย สวย โอเค โอ้โห เฝ้าขวาไว้เฝ้าขวาไว้ โทษ
สองสอง สามสิบวิ ยี่สิบวิ
บายบาย
เงียบอีก สิบห้าวิ สิบ เก้า สีน้ำเงินสีแดงต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ สีแดงต้องเคลียร์พื้นที่สองต่อหนึ่ง สิบ เก้า แปด
เดิน ตายจริง
ข้ามี challenge ให้เจ้า ได้รับมอบหมาย จากเพจ Lucky Shot เจ้าจะต้องนำสิ่งนี้ ลงไปต่อสู้เออใช้ตั้งแต่ปากก่อน เจ้าจะรับเกียรตินี้หรือไม่
รับ
ก้มหน้า รับเกียรตินี้ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง รับไป
ฆ่ามันให้หมด พี่แม็กใช่ไหม เชื่ออะไรเนี่ย ตูดลุดไอ้เหี้ยตูดลุด
What the fuck
ตูดลุด ชิบหายแล้วบิว คนละทีม สองแม็ก
หมดแล้วเหรอ มึงยิงหรือปาทิ้งเนี่ย
แล้วตูดอยู่ไหนอ่ะ
กูจะรู้ไหม คิดมันทำหลุดไหมเหรอ นั่นไง
เออเดิน ยิงคนตาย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 
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษขอโทษ
แลกกันไป โทษครับ เอิญ ปืนเป็นไรวะ ขึ้นมาขึ้นมา เดิน เดิน Dead man Dead man มองสูงอยู่พี่รัน อย่ายิงอย่ายิง ไม่เห็นไม่เห็น ห้องขวาเคลียร์ห้องขวาเคลียร์ ผมมองซ้ายนะ ทันปะ โอ้ยโทษครับขอโทษ เอา อ้าโดน ขึ้นขึ้น อ่า อ่าเดิน เย้ยนิดเดียว
เราเราไปก่อนเลยเรา
โอ้โห
ปาระเบิดมาทำไมอ่ะ
หมั่นซ้ายย่าก็พี่ไม่มีปืน
กูสาหลอก
แท็กซี่แท็กซี่ ไปไป ห้องมีห้องมีห้องมีพี่บุ้ม ห้องหลังหลังพี่มี ห้องแดงข้างหลังพี่อ่ะ สัตว์ มีมี ว้ายขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นพี่บุ้มขึ้น โอเคขอบคุณมาก เก็ตหมดเก็ตหมด หมดแล้ว เว้ย เดดแมน ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ อู้ เย่ เดินเดิน
ไปเยอะจังวะ
<laughs> หมดแล้วไปแล้วเจอข้างล่างครับ
เสียวเสียวเสียว
ผมว่าทำไมแอคจังเลยขอเป็นกรรมการ
รันนะ
เขาพูดอะไรวะ
รันไหวป่ะ
พี่รันไหวเปล่า ไหวปะเนี่ย
ไหวพี่ตามไปแล้วกัน
<laughs> เห็นเหม่อจังเลยวันนี้ ไม่ต้องห่วงดมกาวไม่เคยแฉ แต่เรารู้ทุกอย่าง พี่โบมเตรียมขอเร็วๆนะ ขอเสร็จเร็ว สายโดนสายโดน พี่บูมเสา ผมมองขวา พีทไปซ้ายไปซ้าย ตกใจหมด ไม่เห็น ขวาไม่เห็นขวาไม่เห็น ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาไปซ้ายไปซ้ายมีซ้ายมา โอเคโอเค ขวาไม่เห็น พี่ลันขึ้นพี่ลันขึ้น พี่จุ้ยประกาศก่อนไม่สโตบไฟ
อย่าสตกไฟนะครับอ๋อไม่ตะกี้เขาเล่นแฟด
ฮะ
ตะกี้เขาเล่นแฟดนี่
อ๋อ โทษที โอ้โหเดินเดินเดิน อ้าวโดนหำ โอ้ โดนยิงหำเลยอ่ะ มีไหมมีไหม ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวห้องดำขึ้นห้องดำขึ้น มีมีมี เหนื่อย เกินฮิต ขวาเคลียร์ โทษครับ พี่ขึ้น พี่บูม หลังกองกลาง โทษครับ เช็คขวาผมให้หน่อย ขึ้นขึ้นขวาขึ้น ขวาขึ้น กดเลยกดเลย กดกด โอเค สวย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  เนี่ยสติกเกอร์กูเนี่ย ไอพวกผู้ติดตามไม่เห็นผู้ติดตามเฮียไม่เอาสติกเกอร์กูมาแปะพื้น แน่ ยิงตีนแม่งเลย ขึ้นขึ้น อะไร ขวามาขวามาพี่เฝ้าไว้ผมเฝ้าขวา Dead man It's high noon คุย อย่า ออกไปออกไป เย้ ทีมเดียวกัน พี่เก่งแล้วอะ